ใครไม่เล่นผมก็ออกเรื่อยๆเมื่อวานผมเอาออกไปสองคน
ใครวะไหนอะ
ได้ครับได้
ไม่โอก็
ไปแล้ว
ว่าไง
เมื่อกี้มีสายฟ้ามาแล้วก็
ไปแล้วเฮียไปแล้ว
ไหนมัน
บอ
เฮีย
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
กว่า แล้วก็
เฮียไป
ผมเคลียร์แล้ว
ไป
ไปแล้ว
แล้วเคลียร์แล้ว
แล้วโยกเอ้ย
มันมากวนส้นตีนพี่
พี่โยพี่ดอมมีเสียงสั่นอ่ะ
เหมือนไม่
ถึงสั่นอะไรมึ
ตามดีเฮียกูกลัวโดนส้นตีนเว้ยเฮีย
งกลัวอะไร น้องลองพี่
พี่กลัวอะไรอ่ะ
มึงก็คุยตามปกติแหละก็แค่ไม่
ยังไม่มีอะไรเลยเฮีย
เสียงสั่นอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ก็แค่คุยปกติอะ อย่าไปกลัวเว้ย
โอเคก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะแยกย้ายไปทำเดี๋ยว
เออ
ทำไมกูไม่หลุดขับไม่อ่ะ
จบ จบเข็มนี่ตำรวจ
เรามีเงินใช่ไหมครับ
ห่วย
ไม่ไล่ใช่ปะ
ตอนกูเจอไม้
เราเข้าแก๊ง
กับลายนั่นกูโดนวันฟ็อกเตอร์เฮีย
ไม่เลยจบเข็มนี่ตำรวจไม่ไล่ใช่ไหม หรือว่าไล่
อะไรนะจบแล้วนะ
เดี๋ยว
จบเข็มอะเฮีย
ไล่หมดพี่ไล่หมด
ไล่ดิถ้าเจอก็ไล่ดิ
โอเค
สารก็ไล่หมดทุกอย่างอ่ะ
อืม
ไล่หมดพี่ว่าล่าสุดผมไปไก่เลนผมยังโดนไล่เลย
ฮัลโหลคนดู
โอเค
มึงพิมพ์กันได้ไหมเนี่ย
มาละ
ผมว่าเราไป
พี่
ทำไมกูไม่เห็นวะ
ถมไอ้นี่กันไหมเราไปถมสุสานไหมเอาเลเจมเอาอะไรกันไหมอ่ะ
เบอร์เขามาแล้วพี่
ไหนไหน
ไม่ละเลเจมมันได้จากอันนี้ไม่ใช่เหรอกูสุสาน7005 703 ตัวแล้วกัน
เฮ้ยเบอร์เฮียอะไรวะน่ะ เฮ้ยเรนมึงเอา รถไปแต่งยัง
แต่งแล้วที20อ่ะ
โอ้โหพี่ที20 ต่ำ
โอ้โหเบอร์แม่งเฮียเบอร์แม่งสวยจัดเลยวะ
เบอร์ใครเบอร์ฟ้านะ
เบอร์สายฟ้า
ศูนย์กี่ตัววะน่ะศูนย์กี่ตัว
โคตรสวย สวนสามตัว
03 สามตัวเฮีย
โอ้โหเฮียแม่งอย่างไอ้นี่เลย
ไอเลนกระเป๋าอะไร
จะอะไรจะให้แคปเหรอ
เปลี่ยนเบอร์ได้ด้วยเหรอที่เนี่ย
มึงเอา ไม่
ฮัลโหลว่าไงน้องชายพี่ว่าไ
เราให้
ไม่
ง
โลครับ
46
ว่าไง
มันให้ไม่ได้ว่ะไอเลนไอ้เหี้ย
โลครับ
ฮัลโหลมึงได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินแล้วว่าไง
ไม่เอามึงมาหากูว่า ก็เห็น
คุยไปแล้ว
คุยอะไรวะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
อ่าเออ
ได้ยินปะเนี่ย
พรุ่งนี้
ได้ยินได้ยินว่าไง
ก็ตามเวลานะ
เออคุยไปแล้วผมแค่ไปถามเฉยๆว่าติดใจอะไรหรือเปล่าเรื่องที่สภาวันนั้นน่ะ
ก็ติดใจอะไรอ่ะกูไม่ได้ติดใจทำไมอ่ะ
ผมก็ รอไล่เก็บตกอยู่
รายชื่อ
อ๋อเราไล่เก็บตกอยู่เหรอพี่ยังไม่ได้เคลียร์กันพี่ยังไม่เคลียร์เลย
ไล่เก็บตกอยู่
ก็เราติดใจอะไรหรือเปล่า
เคลียร์ใครเคลียร์ใครเคลียร์ใคร
อ้าวก็ยังเดี๋ยวเคลียร์กับอาบังก่อนดิอาบังยังไม่จบเลยไหนไม่ได้ตีเลยเนี่ย
เคลียร์กับบางเสร็จมึงเอากูต่อเลยไหม
โอ้ยห้าวเนาะมีของแล้วห้าวเนาะ
มีของอะไรครับไม่มีนะมีแต่ปากหลามหนึ่งทำไมเป็น้ไรยก
โอ ย ทุยไอ้เหี้ย
เอาร้องดิร้องดิร้องดิ
อ่ะก็ไม่ได้ร้องร้องตอนไหนเออเราบอกร้องตอนไหนยังไม่ได้ร้องอะไรเลยหึ
ร้องดิ ไม่กูถามว่ามึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหม
เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนกูเอาได้หมดอยู่แล้ว
มึงจะเอาไหม วันนั้นมึงมีอาการนะหน้าสภามึงมีอาการนะ
อ้าวมันก็ต้องมีอาการดิกูไม่รู้ใครแทงกูอยู่ดีมาแทงกูเรื่องอะไรอ่ะ
มึงก็แทงสวนมึงก็แทงสวนป่ะ
เออ เอ้ยกูก็ต้องสวนดิเฮียไม่สวนมันก็หนีกูดิเออมันคุยจบแล้วมึงยังไม่จบอีกเหรอหรือไงฮะ
อ้าวก็ไม่รู้ก็ถามดูว่าติดใจเลยหรือเปล่า
เออมันไม่ติดใจอะไรอยู่หรอกอืม
ไงอยากเช็คไงอยากเช็คอาการไง
อ๋ออยากเช็คอาการหนูรู้ว่ามีอะไร
อยากเช็คอาการไง
โอเค
ไปถามดูเห็นวันนั้นดูแซ่บๆอยู่ในที่สภาวันนั้นน่ะดูเปรี้ยวๆอยู่คนในแก๊งอ่ะใช่ปะล่ะอ้อนตีนอยู่เหมือนกันแหละ
มัน ไม่ได้เกี่ยวหรอกอ้อนตรงอ้อนตีนมึงอะอคติเองมึงอะเปรี้ยวเองก็เปล่า
อคติอะไรอคติอะไร
อ้าว
อคติอะไร
แล้วกูเปรี้ยวอะไรเปรี้ยวอะไรเออเปรี้ยวอะไร
อคติอะไร
เออก็ถาม
มึงไม่เปรี้ยวเหรอที่สภาไม่เปรี้ยวเหรอที่สภาไม่เปรี้ยวเหรอ
กลับนี่ไง เอ้ยกูจะเปรี้ยวอะไรกูก็ถามไม่เฉยมึงเป็นอะไรเออ
เอาไหมเอาไหมคำเดียวเอาไหม
เอาอะไรเดี๋ยวมึงรอกูพร้อมก่อนเดี๋ยวกูเอามึงแน่แหละเอาพร้อมกูเอามึงแน่แหละเออ
เอาไหม โอ้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอได้โอเคกูไม่รอหรอกไอสัตว์เดี๋ยวกูเอามึงเลยแหละ
เออ เออมึงจะเอากูเรื่องอะไรอ่ะ
แค่นั้นแหละ
เออ อีโง่ ไอ้สัตว์
เออพี่เฟรมมีไปหาใครเนี่ย
ว่าไง ไอ้เหี้ยฟ้ามันห้าวไงมันเห็นกูแบบโดนตีแต่ปุ๊บมันช้อนกูเลย
เบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไรเบอร์อะไรมาเดี๋ยวกูเองมา
เจ็ด
เจ็ด
7005มันบอกว่ามันจะตีกูเลยเนี่ยอะไรของแม่ก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยบอกติดใจเรื่องสภากูไม่เล่นถึงเรื่องนั้นกูก็ไอ้นี่แหละ
เจ็ดศูนย์สองตัวแล้วก็ห้า
เดี๋ยวผมพาไปเข้าเดี๋ยวเราไปนี่ก่อน
ไอ้เจไม่จบกับกูอีก
เจ็ดเลยนะ
703ตัวแล้วก็ห้า
703
<laughs> ต่อไปปั่นมาเลย
มันเปลี่ยนรถได้ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ อ้าว
รอบ
เป็นไรแล้วทีมกูเป็นไรวะ
เก่าเหรอ เก่าแล้วครับ ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยพี่เฟย์บอกพี่เฟย์บอกว่าเอาเปล่า
สวัสดีครับคนดู
ใช่เหรอพี่อุ้ยใจเย็นพี่โอ้ใจเย็นพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเรื่องโคตรเดือด โอเคพี่ มันบอกว่ากลัวตัวนี้แม่งได้เลยเหี้ย เสียงแม่งอย่างลั่นอ่ะแม่งอย่างปั่นอ่ะ บอกจกหลุมศพก่อนอะไรไม่รู้อ่ะ
เออมันไอ้คนทำงานเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
อันนี้เราชื่ออะไรนะครับ
ไปทำงานดำก่อนเนี่ย
หมดครับ
มอส
เดี๋ยวโถมไหมโถมไหม
ผมไหมล่ะเฮียไปขุดสุสานกันทุกคนดิเฮียตรงเนี้ย
ปะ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 
อ่ามันต้องใช้ในการในเนี่ย
ไม่ถ้ามึงจะไปขุดอ่ะทีเนี้ย
ปะปะปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปคุยกับ
มึงไปเดี๋ยวมึง
ไม่เราจะไปเอาแคปหรือเอาอะไรไปก่อนไหมครับ
คนที่จะมาเข้าอีกคนนึงก่อน
เออไม่เดี๋ยวรถอ่ะไอ้เชี่ยรถอ่ะ
20ไหมพี่
โป้พี่นั่งด้วยโป้
ที 20ไงโยก
รถมี
ได้ได้ได้
เออไปเลยไปไปไปก็แยกกันไปแต่ว่ากูบอกไปก่อนนะตัวใครตัวมันนะเจอตรงรถตรงนั้นน่ะบอกไปก่อนนะ
ใครได้พาไปพาวสอนอหน่อยจะไปเอาที20
ผมไปด้วยเลยพี่
ไปพาวะมาเลยมา
เอ้ยพี่ไปกับโป้ง
มึงไม่เปิดอีกเหรอกูเปิดนะกูจะต้องไปแต่งก่อนวะขึ้นมา
ไม่ได้เปิดเลย
<coughs> ขึ้นมาเร็ว
ไปด้วยพี่ยกพี่ยกไปด้วยพี่ยก
มาขึ้นมาขึ้นมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูไปพี่โยกเองใครไปไกลเลนก็ไปเด้อ
ไม่เกมใช่ไหมพี่ไม่เกมใช่ไหม โอ้พี่ยกอะไรพี่ดับบี้อะไรคืออะไร
ไปสี่สาวให้ดูหน่อยอ้าวถูกละ
ไปไกลเลนเอาไอ้เหี้ย
สี่สาวหน่อยสาวเหรอ สาวตอนนี้มันยังไม่มีป่ะอะไรนะ
จกสารหรือจกอะไรพี่โยก จกสารหรืออะไร
ว่าจกอยู่สาวนะอันนึง เดี๋ยวไปนี่ก่อนเลยไปเอาของก่อนเลยเฮ้ยอะไรวะ ไม่ใช่เออมึงซื้อที่แต่งให้กูดิทอมมี่
ได้พี่
ต้องแต่งนะรถต้องแต่งนะไม่แต่งไม่ได้นะนี่กูดูจากทรงแล้วนี่ อย่างน้อยกี่วันคันนี้กี่วันนะเฮ้ยแล้ว
โอ้แต่งก็ 7วันพี่
รถจากสภามันไม่มีรถแรงเหรอรถแรงจากสภา
ก็ที20ไงพี่
กี่วัน
รถจากสภาก็ที20ไง
กี่วัน
น่าจะ7วันไอ้ 30วันพี่
อ่ะ แล้วรถคันนี้ที่กูเอามาเนี่ยคันเนี้ย
อันนี้พี่ได้รถจากสภาหรือรถจากโค้ด
รถจะโค้ด
พี่ยกกระเป๋าอะไรพี่
กระเป๋าเลข 181857ไปสี่สาวให้ดูหน่อยมันก็ต้องไปหาก่อนนะคนดูเอ้ยไม่ช่วงนี้เขาอยู่มันช่วงเฟสฟาร์มเว้ย มันฟาร์มกันแบบว่าเจอปะเจอปะ มา ขึ้นมา สวัสดีครับเน็ตผมมันกากไหมคนดูผมไม่รู้ว่าเน็ตเป็นอะไรเว้ยขึ้นมาดิทอมมี่ เน็ตผมมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ยมันแบบน่าบูนเหมือนจะเน่าๆหรือจากอะไรก็
แม่งเอ้ยเสียดายเติมกาชาไม่ทันจัง
เออมึงเติมที่นี่แหละเดี๋ยวเดินรอเติมเดี๋ยวมันก็มาเองเว้ยโอ้โหมึงดูรถดิโคตรอืดเลย
เก็บตังค์รอ เอ้ยผมรอแล้วพี่โยกผมรอแล้ว
เติมเท่าไหร่มันจะเติมเท่าไหร่เนี่ยน้องเฮ้ยเขามีกิจกรรม TikTok เต้น
หมื่นนึง
TikTok อะไรไม่รู้อ่ะ
ก็ลง TikTok ไงเต้นทำคลิปเต้นแล้วก็ลง
เอานะ
TikTok อ่ะพี่